สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปไกด์ตบบอสด่าน ลูฟิเนียของยูน่านะครับ เหมือนเดิม อ่าสาเหตุที่ผมมาทำคลิปใหม่นะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยหลังไมค์มาถามอ่าก็จะมี ทีมที่ทำให้ buff ฝั่งเราเนี่ย เป็นกรอบขาวหกช่องอ่าเพราะว่าเพื่อนๆบางคนไปทำแล้วไม่ได้นะครับ แล้วก็ สอบถามเรื่องทีมดัน turn นะครับ ก็เป็นทีมที่แบบว่าเล่นแบบไม่ให้บอสได้ turn เนี่ยจะเล่นได้ไหมนะครับ ซึ่ง อ๋อแล้วก็อีกอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทีมที่ ผมใช้ผ่านด่านลูฟิเนียตอนแรกนะครับ นั่นก็คือทีม เคฟกานะครับ หรือไม่ก็อาเชล่านะฮะที่ทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถตี เอช พี ได้นะครับ ในส่วนที่เพิ่มเติมเนี่ยคือผมไปเพิ่มเติมในเรื่องของทีมดัน turn นะครับ ซึ่ง จากผลที่ผมไปลองเนี่ยปรากฏว่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ในรายละเอียดนะครับ มันมีความแตกต่างกับทีมปกติให้ที่บอสได้ turn นะครับสำหรับทีม บอสศูนย์ turn อ่าศูนย์ turn นี่หมายถึงว่าบอสไม่ได้ขยับเลยนะครับ โดนดัน turn ไปเรื่อยๆหายไปจากจอเลยนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาเริ่มคลิปไกด์ตบบอสกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากทีมแรกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไป ทำทีมอ่า buff กรอบขาวหกช่องกันก่อนนะครับ ในส่วนของ buff กรอบขาวหกช่องเนี่ย ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปเล่นแบบหน้างานให้ดูเป็นตัวอย่าง เพื่อนๆก็เลยนึกภาพไม่ออกนะฮะก็เลยมีหลังไมค์มานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เต็มใจแล้วก็พร้อมที่จะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพ แล้วก็เห็นความกระจ่างนะครับ ก็ไม่ต้อง อ่าไม่ต้องคิดมากครับว่า ขอนู่นขอนี้มากไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมทำด้วยความเต็มใจนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าทำด้วยความเต็มใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอ่ะ เรามาต่อกันนะ สำหรับคนที่มี เลวอ่าเจโรซ่านะครับ อ่าเจโรซ่าอยู่ไหนแล้วทีนี้ แป๊บหนึ่งนะฮะหาเจโรซ่าอ่านี่นะฮะ ผมอ่ะไม่มีอาวุธ แอล ดี ของเจโรซ่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมจะใช้เป็นพาโลแทนนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเล่นเป็นทีมแบบอ่าฝั่งเราเนี่ยมี buff กรอบขาวหกช่องเนี่ย ก็เราไม่ต้องกลัว debuff เลยนะครับ เพราะฉะนั้น สองตัวนี้เนี่ยป้าเมฆกับ กาดิโอเนี่ย buff เต็มหกช่องแน่นอนนะครับ จะเหลือแค่พาโลตัวเดียวนะครับที่ buff เนี่ยจะขาดช่องหนึ่งนะครับ เมื่อไรก็ตามนะฮะที่เราจัดทีมแล้วเนี่ยแล้ว buff กรอบขาวเรามีแค่ห้าช่อง ให้เราเอา summon รีเวทานไปนะครับ เพราะเริ่มเกมบอสโจมตีเราอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากที่บอสโจมตีเรา turn แรกเสร็จปุ๊บเนี่ย ฝั่งเราจะมี buff กรอบขาวเพิ่มอีกหนึ่งอันตลอดเกมนะครับ เดี๋ยวเข้าเกมไปให้ดูเลยนะฮะ ใครมีเจโรซ่าก็จะสบายสบายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับว่าคือการเล่นด่านนี้เนี่ย สำหรับทีมที่ไม่มีตัวล้าง debuff เนี่ยแล้วใช้เป็น Core Ability เราควรจะ re-wave สัก สามสี่ รอบเพื่อจะดูว่าใครเป็นคนเป็นคนเริ่ม turn แรกนะครับ อย่างตอนที่ผมเล่นผ่านด่านลูฟิเนียเนี่ยผมก็ re จนมั่นใจว่าเคฟกาเป็น turn แรกนะครับผมก็เลยเอา Core Ability เนี่ย ไปไว้ที่เคฟกาตัวแรกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาสองตัวนี้มาเนี่ยยังไงเพเนโลก็ ไม่ได้อยู่ turn ที่สองแน่นอนนะฮะจะเป็นกาดิโอกับอ่าป้าเมฆนะที่จะได้ turn แรก ทั้งสองตัวนี้นะฮะอยู่ที่ว่าจะได้ได้ตัวไหนนะฮะ สำหรับช่วงแรกต้องล้าง debuff ก่อนนะครับฝั่งเราถึงจะแปะ debuff เพิ่มได้นะฮะ แปะไปเลยครับผม ล้าง debuff ก่อนอย่างแรกนะฮะ พอล้าง debuff เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ให้เพเนโลเนี่ย buff ต่อเลยนะฮะ อันนี้ผมก็ใช้ skill ไปรัวๆเลยนะครับเพราะว่าจะให้เพเนโลเนี่ยทำ buff ให้ฝั่งเราเนี่ยเต็ม หกช่องเท่านั้นเองนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะออกไปทีมอื่นนะครับ นี่นะครับแค่นี้เองนะครับเห็นไหมครับว่า ฝั่งเราก็จะมี buff กรอบขาวหกช่องแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเอาเพเนโลมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมี อ่า เจโรซ่าหรือว่า ควีนก็น่าจะเข้าข่ายนะ แต่คือผมไม่มี แอล ดี Queen ด้วยไงฮะ ก็เลยไม่สามารถเอามา test ได้นะครับ แล้วก็ไหนจะเป็นอีโรฮะอีกตัวหนึ่งครับ ที่ผมก็ไม่มี แอล ดี เช่นกันนะครับ แต่ว่าที่ทำให้เห็นภาพสุดก็จะเป็น น้องพะโลของเรานะครับ ก็อันนี้คือทีม buff กรอบขาวหกช่องนะครับ พอทีมนี้แล้วเนี่ยก็เล่นได้ตามสบายเลยนะครับ ยังไงเราก็ไม่โดน debuff แน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็มากันถึงทีมที่สองนะครับ สำหรับทีมที่สองอ่า สำหรับทีมนี้เนี่ยการเล่นปกตินะครับ ก็ ตัว Core Ability เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ตัวที่แปะ debuff ได้นะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะอาศัยแค่ debuff ของเคฟกาตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอา ตัวอื่นมา อ่า อันนี้ผม ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ เพื่อนๆขอมาแล้วบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่มียูน่า แอล ดี นะครับ ผมก็เลย ใช้เป็นยูน่าแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่กด skill แอล ดี นะครับ สำหรับทีมนี้นะครับ จะใช้เพื่อนยูน่าก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เพื่อนป้าเมฆก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงทีมนี้เนี่ย skill แอล ดี ของพะโลเนี่ยใช้พอนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอา skill ล้าง debuff ของยูน่ามาหนึ่งอันนะครับ เท่ากับว่าเกมนี้เราจะล้าง debuff ได้ห้าอันนะครับ เพราะฉะนั้น เฟนเนี่ยจะใช้เป็นยูน่าก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นป้าเมฆก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าอยากจะได้ damage หรือว่าได้ ได้ตรงยูน่ามาช่วยนะครับ ผมลองใช้เป็นป้าเมฆนะฮะ สำหรับทีม ทีมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคฟกาเองก็ดี หรือว่าจะเป็นอาเชล่าเองก็ดีนะครับ อ่า buff debuff เนี่ย debuff ห้ามตีเลือดเนี่ยอย่าได้ขาดนะครับ คอยมองตลอดนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเอาเคฟกามาเนี่ยเคฟกาเป็น turn แรกแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ เคฟกานี่หลังจากที่เราทำให้เขาได้ turn แล้วเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ คือกด skill หนึ่งไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะฮะ ก็ กด skill แอล ดี ได้เลยนะครับ สำหรับ ไอ้ตรงจุดนี้เนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณคุณทาสะด้วยนะครับ เพราะว่าคุณทาสะเนี่ยเข้ามาเม้นบอกผม ในกลุ่มเฟซนะครับว่า ตัวเคฟกาเนี่ยสามารถกด skill หนึ่งแล้วต่อด้วย skill แอล ดี ได้เลยนะครับ พอกด skill แอล ดี แล้วเนี่ย debuff จาก skill สองมันจะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณคุณทาสะด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ หลังจากที่ฝั่งเราล้างล้างอ่า debuff ไปแล้วนะฮะ ก็ให้พะโลเนี่ยมาเติม buff ให้ฝั่งเราไปเลยนะฮะ เพราะตอนนี้ยังไงบอสก็ตีตีเราไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตัวบอสเนี่ยขึ้นอนะครับ สำหรับทีมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปไวหน่อยนะครับ ก็เป็นเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ถามว่าเออแล้วจังหวะกด burst อ่าจังหวะยืมเพื่อนเลยครับพี่ว่าจะต้องกด burst ตอนไหนแล้วก็ยืมเพื่อนตอนไหนดีครับอย่างเงี้ย ก็ ถ้าเกิดในส่วนนี้นะครับเราเอาเพื่อนยูน่ามานะครับ เราจะใช้เพื่อนยูน่าแทนในการล้าง buff แทนพะโลนะครับก็ เดี๋ยวส่วนนี้ก็โจมตีไปก่อน ถ้าเกิดเล่นจริงเนี่ยผมว่ามันจะใช้เวลานานมาก นะฮะ ผมก็ลืมอีกดันเอา อ่าคุราสเมะมา แต่ก็ก็พอใช้ได้ฮะใช้ไปก่อน อย่าลืมนะครับพะโลเนี่ยหลังจากที่เรา buff skill หนึ่ง skill สองแล้วเนี่ยอย่าลืมกด แอล ดี ด้วยนะครับทำให้ buff ฝั่งเราเป็นกรอบขาวนะครับ เวลาเราโดน debuff จากบอสมาเนี่ยจะได้โดนไม่เต็มนะครับจะได้โดนแค่สองอัน อย่างคอเนี่ยคอนี่ก็โดนแค่อันเดียวนะครับเพราะว่าคอมี buff กรอบขาวห้าช่องนะครับเคฟก้าก็หกช่องนะฮะเห็นไหมครับว่าพะโลเนี่ยเป็นตัวเดียวที่มีสี่ช่องแค่นั้นเองนะครับ จริงๆแล้วสำหรับทีมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดแบบง่ายๆน่าจะน่าจะดีกว่านะครับ จากที่ผมไปลอง test ก่อนที่จะมาอัดคลิปนะครับทีมนี้เนี่ย เราจะโดน debuff ที่บอสสามารถแซง turn ขึ้นมาเหมือนเอลนาดได้นะครับ สองอันแน่ๆนะครับคือตอนที่บอสเลือดเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อีกตอนนึงก็จะเป็นตอนที่บอสเลือดเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยบอสก็จะเติมเลือดนะครับ อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาเล่นในขนาดนี้แล้วเนี่ย งั้นผมขอ ต่อไปยาวๆเรื่อยๆให้เพื่อนๆที่ขอทีมนี้เข้ามาเนี่ยเห็นภาพชัดๆไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้ เอาจนถึงสุดขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาให้เหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ เห็นไหมครับว่า debuff ของ skill หนึ่งเคฟกาเนี่ยผมจะปล่อยให้มันหมดเลยนะครับ แล้วค่อยกดใหม่นะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้งาน debuff ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ เพราะยังไงทีมนี้เนี่ย debuff มันไม่ล้นอยู่แล้วนะครับ มันไม่ดันแน่นอนนะครับ จังหวะแบบนี้นะครับ ผมขอบอกว่าถ้าเกิดเลือดบอส A เนี่ย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบอส B เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเรามี Core Ability ที่สามารถทำ damage ได้เนี่ย ให้เราใช้ Core Ability ทำ damage ให้บอสเลือดเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราล้าง debuff ตอนนี้เนี่ย แล้วบอส B จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอโดน skill ของพาโลนะครับ เลือดเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอสก็จะแปะ debuff แบบนี้ใส่เราอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้เราเปลือง skill ล้าง debuff นะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้บอสเลือด ลดใกล้เคียงกันนะครับ ลดเท่ากันเลย เพื่อที่ว่าเราจะได้ล้าง debuff ภายในครั้งเดียวกับบอสสองตัวนะครับ เพราะว่าคนที่ถามผมมาเนี่ยก็บอกว่าผมโดนบอสแปะ debuff แบบนี้สองครั้งเลยทำให้ skill ของพะโลเนี่ยมันไม่พอนะครับตอนนี้บอส B เนี่ยก็ debuff skill หนึ่งหมดแล้ว แต่ว่าบอส A ยังอยู่ แต่ว่า turn ตรงนี้เนี่ยเคฟก้าขั้นอยู่ระหว่างบอส B นะครับ แต่บอส A ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะฉะนั้นเราให้บอส A เนี่ยได้ turn ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอถึงตรงนี้เนี่ยค่อยให้เคฟก้ากด skill หนึ่งใหม่นะครับแบบนี้ผมเอาได้ได้ ถ้าเกิด turn มามันโดนแบบนี้นะฮะ ก็ให้เคฟก้ากด skill หนึ่งดักไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจ turn เนี่ย ให้เราจิ้มค้างแบบนี้นะครับ แล้วดูว่า turn เคฟก้าเนี่ย พอหลังจากใช้ skill สองแล้วมันมาดักหน้าบอส B ไหม ถ้ามันดักหน้านะครับ เราก็กด skill สองก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกดค้างแล้วเนี่ย มันไม่มาดักหน้าตัวบอส B เนี่ย เราก็กด skill หนึ่งได้เลยนะครับอันนี้เรามั่นใจแล้วว่าบอสเนี่ยโดนเราดักหน้าแน่นอนนะครับ เราก็ให้เคฟก้าปล่อยปล่อย skill สองไปนะครับหลังจากที่เราปล่อย skill สองไปแล้วเนี่ย เดี๋ยว turn ต่อไปก็ให้เคฟก้ากด skill หนึ่งได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเกรด อี เอ็กซ์ จะเต็มก็ช่างมันนะครับ แมตช์นี้สำคัญคือ debuff skill หนึ่งห้ามขาดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้คอเนี่ยทำ damage ให้ เลือดบอสลดเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้มันไปอยู่ในจุดที่ เลือดเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไวๆ จริงๆทีมเคฟกาหรือว่าอาเชล่าเนี่ยแปะ debuff ห้ามบอสตีเลือดเนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมียูน่าเนี่ยก็จะสามารถจัดทีมได้หลากหลายกว่านะฮะสำหรับ ยูน่าเนี่ย แต่ถ้าเป็นทีมนี้ก็ค่อนข้างจะมีตัวที่จำกัดนิดนึงนะฮะ ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้บอสก็ เลือดใกล้จะเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวยังเหลือทีมดัน turn อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไกลๆกับทีมดัน turn นะครับ อ่า ไหนๆก็มาถึงแบบนี้แล้วนะครับ จังหวะนี้เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าบอสตัวไหนเป็นคนแซง turn ขึ้นมานะครับ อ่ะ ไม่มีนะฮะ อันนี้ก็คือข้อเสียของทีมที่ บอสไม่ได้ turn มากๆนะผมก็ไม่ได้นับด้วยนะครับว่า ฝั่งเราเนี่ย turn ติดต่อกันกี่ turn เนี่ยบอสจะแปะ debuff นอก อ่า นอกเหนือจาก mechanic ของมันนะครับ อ่า ใช่ ใส่ไปเลยนะฮะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แบบนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าคอเนี่ยเป็น อ่า เป็นตัวละครที่ อยู่ turn นี้พอดีนะครับ เป็นจังหวะดีจริงๆนะครับ อ่า ถ้าเกิดจังหวะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วคอโดนแปะ debuff ที่บอสจะได้ turn extra turn ตรงนี้นะครับ แล้ว บอสเนี่ยไม่มี debuff ของเคฟกานะครับ ที่ห้ามตีเลือดนะครับ ให้เรากด summon ไปเลยนะครับ เพราะว่า เมื่อเราเปิด summon แล้วเนี่ย ต่อให้เรามี debuff นี้อยู่บนหัว บอสจะไม่ได้ turn นะครับ จะไม่ได้แซง turn ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะ เราก็สามารถให้ turn พะโลเนี่ยล้าง ล้าง debuff จุดนี้ได้เลยนะครับ อ่า ถ้าเล่นตามหลักที่ผมเล่นแล้วนะฮะ ผมไม่ได้เอาคอมาเนี่ยพาโลจะ มี skill ล้าง debuff เหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะหลังจากจุดตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถโจมตีต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าเราล้าง debuff ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีบโจมตีให้มันหมดอ่าหมด summon ไปก่อนนะครับ ต่อไปก็จะถึงเวลาที่ พี่ครับ จะกด burst กับกด ยืมเพื่อนตอนไหนนะครับ งั้นเนี่ยฮะตอนนี้เนี่ยแหละครับอันนี้สมมุติว่าเราไม่ได้โดน debuff นะครับไม่ได้โดน debuff ตรงนี้นะ ตอนนี้เนี่ยให้เราเปลี่ยนตัวยืมเพื่อนได้เลยนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเอาคอออกนะฮะถ้าสำหรับผมนะผมคิดว่าเอาคอออกโอเคกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ให้ป้าเมฆเนี่ยยิง ยิง beam ใน burst ของเคฟกา และส่วนพาโลเนี่ยก็เอาไว้ล้าง debuff เวลาฝั่งเราโดนแปะครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งมันจะ ที่ผมเล่นมาเนี่ยมันจะแปะอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะฮะช่วง ช่วงสิบ ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้จะต้องโดนอีกทีหนึ่งเราก็สามารถให้พาโลเนี่ยใช้ skill แอล ดี ครั้งสุดท้ายในจุดนั้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเล่นทีมนี้แบบเห็นภาพชัดๆเลยนะครับอ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ทีมอ่าบอส ไม่ได้ turn นะครับไม่ได้ขยับเลยนะครับทีมนี้ผมบอกเลยว่าจะต้องมียูน่าเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มียูน่าไปเนี่ยคือ บรรลัยแน่นอนครับ เพราะว่าจากที่ผมไป test เล่นโดยใช้กาแลนนะครับดัน turn ยาวๆ ความบรรลัยก็บังเกิดครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหาเพื่อนเซฟิรอสแล้วกันฮะเพราะว่า เพื่อนเซฟิรอสเนี่ยเป็นเพื่อนที่สามารถดัน turn ได้ดีสุดใน burst กาแลนนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นการเล่นแบบหน้างานให้ดูแล้วก็แบบเล่นแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมขอรีให้ turn ป้าเมฆมาเป็น turn แรกนะครับ เพราะว่าตอนที่ผม test เล่นเนี่ยผมก็ รีประมาณ สามสี่ รอบนะฮะป้าเมฆก็มาอยู่ turn แรกแทนกาแลนนะครับอ้าวแต่ว่ารอบนี้ดีฮะ เป็นยูน่า ยูน่าก็โอเคนะครับถ้ายูน่าได้คนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจัดเสร็จสับอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะ ที่ใช้นี่คือใช้เพื่อเบรกบอสให้มันโดนดัน turn ไปข้างหลังนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ให้การแลนดัน turn ต่อไปอีกทีหนึ่ง สำหรับทีมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมลืมนับนะครับว่าฝั่งเราเนี่ยจะต้องได้ turn ติดต่อกันกี่ turn ก็ไม่แน่ใจ อ่าจะทำให้บอสเนี่ยแปะ debuff อ่า debuff ไอตัวที่ทำให้บอสได้ turn extra turn เนี่ย ถี่มากๆ ตอนที่ผมเล่นเล่นจนจบเกมเลยนะครับ ผมโดนโดน debuff อันนี้ไปประมาณน่าจะ เจ็ดแปด รอบนะฮะ ซึ่งมากกว่าปกติ ปกติจะเต็มที่คือ สี่ รอบนะครับ เดี๋ยวผมให้การแลนเปิด burst เลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยที่เราโดนครั้งแรกนะครับ เราจะโดนตอนช่วงเลือด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นจริงเนี่ยคือ โดน โดนก่อนเลือด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นบอสด่านนี้เนี่ยก็ลงความเห็นได้เลยว่าถ้าเราได้ turn ติดต่อกัน จน จนตัวบอสกำหนดเนี่ยเราก็จะโดน debuff อัตโนมัติอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทีมดัน turn เนี่ย key หลักสำคัญก็คือยูน่านะครับ ถ้าไม่มียูน่านี่คือบอกเลยว่า ล้าง debuff ไม่ทัน แล้วก็ไม่พอแน่นอนครับสำหรับทีมดัน turn นะครับ บางคนไม่มีกาแลนนะครับ ก็ใช้ไซเฟอร์แทนนะครับ เพราะว่าไซเฟอร์เนี่ยดัน turn ดัน turn หมู่อยู่แล้วนะครับ จากผลของ debuff skill แอล ดี นะครับ แล้วก็ buff skill แอล ดี ที่อยู่บนตัวของ ไซเฟอร์นะฮะ เอาไซเฟอร์มาคู่กับป้าเมฆก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ นี่ฮะ โดนไป หนึ่งรอบนะฮะ ตอนนี้ turn บอสก็ยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นไหมครับว่าหลังจากที่โจมตีเลือดไปเกิน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราโดนอีกรอบหนึ่งแล้วนี่ฮะ ชัดเจนนะครับว่าทีมดัน turn จะต้องมียูน่าเท่านั้นนะครับสำหรับทีมดัน turn แบบนี้นะครับ ถ้าไม่มียูน่าคือบรรลัยแน่นอนฮะเพราะว่า debuff อันนี้เนี่ยหลังจากที่เนี่ยการแลนใช้ skill อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวบอสก็จะได้ turn extra turn ขยับขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าบอสด่านนี้เนี่ยจะไม่ให้เราโกงมันเรื่องได้ turn เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าให้เราดันมันไปไกลแค่ไหน มันก็ extra turn ขึ้นมานะครับ ก็กระจ่างแล้วนะครับกับทีมดัน turn นะครับ เพียงแต่ว่า turn ที่บอสเด้งขึ้นมาเนี่ยจะเป็น extra turn แค่ turn เดียวนะครับ turn หลักของบอสเนี่ยก็ยังไหลไปอยู่หลังๆตรงนี้อยู่นะครับ พอยูน่าได้ turn แล้วเนี่ยก็ล้างล้าง debuff ออกนะครับ ซึ่งตอนที่ผม test เล่นเนี่ยผมโชคดีตรงที่ว่าตอนที่มันแปะ debuff รอบสองเนี่ยยูน่าผมได้ turn พอดีนะครับ ผมก็สามารถล้าง debuff ได้เลย ไม่ไม่โดนเหมือนในคลิปนี้นะครับ แบบนี้นะฮะถามว่าทีมดัน turn เล่นได้ไหมนะครับ เล่นได้นะครับ แต่ key หลักของทีมนี้คือยูน่าเท่านั้นนะครับหนึ่งตัว แล้วอีกสองตัวเนี่ยเพื่อนๆจะเอาตัวไหนมาดัน turn ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปไกด์ตบบอสแบบละเอียดแล้วก็ทีมทางบ้านขอมาแบบเห็นภาพนะครับ พร้อมคำอธิบายที่ยืดยาว ซึ่งคลิปนี้นานแน่นอนนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆฟังจนจบก็ดีนะครับ แล้วก็ดูจนจบก็ดีนะครับ จะได้รู้ว่าทีมแรกทีมสองทีมสามเนี่ยเล่นยังไงประมาณไหนเป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้ว่าเล่นแบบผมเป๊ะๆนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคนจะเจอเจอหน้างานไม่เหมือนกัน เจอ turn หน้างานไม่เหมือนกันนะครับ ก็สลับปรับเปลี่ยนความสามารถในการเล่นกันเอาเองนะครับ ก็สำหรับคลิปไกด์ตบบอสแบบละเอียดก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่สงสัยอยู่เนี่ย ก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปไกด์ตบบอสแบบละเอียดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ